โครงการสร้างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์องครักษ์นะครับ วันนี้เป็นวันประชาพิจารณ์ครั้งสุดท้ายของจังหวัดนครนายกเรานะครับ
ช่วงเช้าวันนี้ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
ก็ และนี่ก็คือแผ่นป้ายที่มีการจะทำกันนะครับ
และจากพื้นที่ใกล้เคียง
ในการคัดค้าน
เดินทางมาร่วมเวทีประชาพิจารณ์รับฟังความคิดเห็นประชาชนครั้งที่ 3 โครงการก่อสร้างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์วิจัยขนาด 20 เมกะวัตต์ที่สนามกีฬาเทศบาลอำเภอองครักษ์
นี่คือเสียงที่มาจากชาวบ้านจริงๆนะครับ
กลุ่มชาวบ้านมาพร้อมกับป้ายแสดงความไม่เห็นด้วยต่อโครงการนี้
ไม่สามารถพูดออกมาเป็นคำได้แต่ก็ขอแสดงเป็นศิลปะนะนี่ก็เป็นโต๊ะลงทะเบียนขอ
โดยได้นำป้ายไปติดไว้ทั่วพื้นที่จัดเวที รวมถึงตั้งโต๊ะลงรายชื่อผู้คัดค้าน
งคนที่ผู้คัดค้านนะครับ อันนี้ก็มีการคัดค้านโครงการ นะครับ
แกนนำชาวบ้านยังได้ขึ้นเวทีเรียกร้องขอให้ยุติการทำประชาพิจารณ์พร้อมกับประกาศคัดค้านการก่อสร้างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ในพื้นที่อำเภอองครักษ์โดยขอใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญปกป้องชุมชนและลูกหลานและขอให้รัฐบาลใหม่ยกเลิกโครงการนี้ทันที โครงการนี้มีความพยายามผลักดันมาตั้งแต่ปี 2533 เริ่มที่ขนาด 10 เมกะวัตต์แต่ต้องยุติไปจากปัญหาทุจริตภายในและการคัดค้านอย่างรุนแรงของประชาชนเพราะที่ตั้งของเตาปฏิกรณ์อยู่ติดแม่น้ำนครนายก
เพื่อสันตินะเขาบอกว่า
เสี่ยงต่อการแพร่กระจายของสารกัมมันตรังสีลงสู่แหล่งน้ำอุปโภคบริโภค
ออกกฎหมายว่า 2.8 กิโลเมตรเนี่ยจะต้องไม่มีบ้านคนอยู่ใน
ขณะที่พื้นที่โครงการตั้งอยู่บนรอยเลื่อนแผ่นดินไหวดินอ่อนมีน้ำท่วมถึงและใกล้ชุมชน
ตรงนี้ นี่คือจุดที่สำคัญมากๆเพราะว่าแม่น้ำนครนายกเนี่ยมันวิ่งมันไหลมันทางนี้นะแล้วก็ไปบางปะกงเพราะฉะนั้นน้ำที่เนี่ยก็จะเข้าสู่บางปะกงเข้าสู่ฉะเชิงเทราอ่องอ่าวไทยอีกขาหนึ่งก็จะมาที่คลอง16
ยังไงครับ
15ไล่ไปถึงคลองหนึ่งแล้วก็จะเข้าคลองซอยเข้าคลอง13เข้าหนองจอกเข้าคลองลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนี่คือถ้าเตามันแคลกมันแตกขึ้นมานะทุกคนนี่โดนหมดเลย
อ๋อครับครับ ครับ อ่า อ๋อมันจะรั่วไหลมีน้ำใต้ดินตามต่างๆนานาทำให้สู่แม่น้ำลำคลองทุกอย่างใช่ไหมครับ
รั่ว ใช่แล้วน้ำนครนายกเนี่ยมันไม่ได้ไหลลงอย่างเดียวนะมันมีน้ำขึ้นน้ำลงมันก็ไปถึงบางอ้อไปถึงอำเภอข้างบนได้เลย
อ๋อครับ
คนในเมืองก็ใช่ว่าจะรอดนะมันก็จะไหลไปได้
ไม่รอดหมด
พี่น้องที่มาช่วย
โครงการนี้ถูกผลักดันอีกครั้งในปี 2553 แต่ก็ต้องยุติไปจากปัญหาเดียวกันก่อนจะถูกปัดฝุ่นอีกครั้งเป็นครั้งที่ 3 ในปี 2560 พร้อมกับการเพิ่มขนาดจาก 10 เมกะวัตต์เป็น 20 เมกะวัตต์ท่ามกลางเสียงคัดค้านที่ดังกว่าเดิมทำให้โครงการต้องยืดเยื้อมาเกือบ 6 ปีกระทั่งสทน.กำหนดให้มีการประชาพิจารณ์อีกครั้งในวันนี้